สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองครับ กับในช่อง SARUNพันกว่าเรื่อง Channel ดูครับ วันนี้มีอะไร มาลงมา ปื้มเอ้ย อุ้ย มาดู นี่ อืม อุ้ย จัดมาครับ จัดมา ใส่มาแหม ใส่มาแหมเออใส่มาแหม ฮ้อนๆเลยครับพอดู อุ้ย คากิ พะโล้คากิปาดพอดู เอ้ย
ครับสวัสดีครับ
ปาด อือหือ ฮ้อนๆนะครับ น้ำไม่เอา เอาแต่เยื่อ อือหืออุ้ย อุ้ย เอาไส้ไส้ไส้ ไข่อือหืออุ้ย ผมว่าไม่เอา <laughs> อุ้ย เอา ไส้อืม โอเค อุ้ย อืม เอาแล้ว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 แล้ว โอ้ย มา อืม สุดยอด ก่อนอื่น นี่ เดี๋ยว อุ้ย เปิดบอก ไป จวดก่อน อึบ เอา ยอก เต็มโบก อืม โอ้ย มา น้ำจิ้มรสเด็ดนี่พริกกระเทียมอู้ของคู่กัน ขาหมูคากิพะโล้ สดน้ำแบบบ่ต้องเป่า อือหืออุ้ย อือหืออุ้ย สุดยอดเลย ไส้เปื่อยๆคากิดูดิอื้อหือเปื่อยๆอู้ มา เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลย ดูดิกระดูกหลุดเลยครับ มา คำแรกเลย อืม อู้ขออนุญาตใช้มือนะครับอุ้ยร้อน อุ้ยอุ้ย เอาอุ้ยร้อน เอาราดก่อน ราดน้ำจิ้มก่อนครับ อู้อู้ อู้ร้อน เอา ไป ยอก อือหือ อือหือ โอ้ย อือหือ จิ้มไปเงี้ย โอ้ ร้อนมากอ่ะ อู้ อื้อหือ ข้าไป ไม่ต้องเป่า อืม อื้อหือ อืม อืม อื้อหือ สุดยอดดูไข่ ลองไข่บ้างโอ้ย น้ำจิ้มน้ำจิ้มโคตรเด็ดเลยครับ นี่ อืมเอา ยอก อือหือ กัดพริกไปอืม อืม กระเทียม อือหือ มาไส้ เปื่อยหรือเปล่าไม่รู้ครับ ดู โอ้ย โอ้ย เอา เอา กระเทียมรอ พริกรอ อืม นี่ ยอก ไป อือหือ นุ่ม อื้อหือ ลองมาทำมาได้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะ ไป อื้อหือ อืม เนาะ เพื่อน โอ้ย อื้อหือ นี่ เปื่อยๆดูดิ อุ้ย นี่ เด้งๆเลยครับราดน้ำจิ้มไป อู้ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นครับเอา งอก